สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่ได้ทำการอัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้นะครับก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้มีจี้ใหม่เพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งจี้นะครับผมซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า อุปกรณ์เขียนแบบอวกาศป้องกันนะครับผมสลับคำกันนิดหน่อยไม่เป็นไรความหมายเหมือนเดิมนะครับผมก็คือเมื่อสร้างอาคารสามหลังนะครับผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะย้ายกลับลงมาในตำแหน่งที่ยืนอยู่นะครับผมบวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผลมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะป้องกันการโจรกรรมมาเบิลของฝ่ายตรงข้ามนะครับผมอีกทั้งยังมีโอกาสป้องกันการขังกรงอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ป้องกันจริงๆด้วย ไม่ได้ป้องกันโจมตีอ่าแล้วเราจะป้องกันโจมตีทำไมล่ะ ทั้งๆที่ตอนนี้ก็มีโจมตีใจโลมาแล้วนะครับผม ป้องกันไปก็ไร้บ่อยนะครับ ส่วนเวอร์ชัน Dark นะครับผมก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามนี้เนาะ เออ เป็นจี้ที่มาหลังจากน้อง ชื่อว่าโมเสส แต่เหมือนโมเสสจะไม่ได้ใช้มา ดูทรงละ ไม่น่าเนาะ ไม่น่าแล้วมันเป็นอวกาศด้วยโมเสสไม่ได้เป็นธีมอวกาศด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นการ์ดพงการ์ดไพ่นี่ ก็ไม่เข้ากับโมเสสเหมือนกัน โมเสสเป็นอะไรเนี่ย จอมโจรคิดเหรอ วิธีการหาของจี้ใหม่ในอีเวนต์นี้นะครับผม เราสามารถหาได้แบบ ยากนิดหน่อยนะครับผม จากการที่เราจะต้องสะสมเนาะตั้งแต่กระสวยอวกาศ A บวกสองชิ้นนะครับผม ดาวอวกาศอีกสองชิ้น และหลุมดำอวกาศอีกสองชิ้น เพื่อเอามาแลกเป็นสถานีอวกาศ S นะครับผม แล้วเราก็ต้องสะสมสถานีอวกาศ S ทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับผม เพื่อเอามาแลกเป็นอุปกรณ์เขียนแบบป้องกันอวกาศธรรมดานะครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เวอร์ชัน Dark เนาะ เราต้องหาไม้กายสิทธิ์อัปเกรด S นะครับผม หาได้สองวิธีคือ หนึ่ง จ่ายตังราคาแพ็กเกจนะครับผม เจ็ดสิบ กว่าบาท หรือ สอง นะครับผม แลกเปลี่ยนอีเวนต์ โดยที่เอาสถานีอวกาศอีกสามอันมาแลกเป็นไม้กายสิทธิ์นะครับผม สามารถแลกได้แค่อันเดียวเท่านั้น ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมอยากจะอัปเกรดจี้เก่าๆนะครับผม ก็จะมีจี้ดังต่อไปนี้ หมัดปืนโล่ซูเปอร์นะครับผม รถบัสเบรกแตกนะครับ บอร์ดระเบิดดาวหางเนาะ แล้วก็จี้สุดท้ายนะครับผม บัตเชิญครอกาผู้พิทักษ์อวกาศนะครับ น่าสนใจไหมอืม ป้องกันเอฟเฟกต์อันตราย อืม ไม่ค่อยเท่าไหร่ เอฟเฟกต์อันตรายตอนเนี้ย ไม่ ไม่ค่อยมีละ ส่วนใหญ่จะมีแต่การโจมตีล้วนๆหาโล่อะไรมาให้พร้อมซะเนาะ เตรียมรับแรงกระแทกนะครับผม จบแล้วไม่มีอะไรละเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเหรอ Black Friday Black Friday ก็ไม่มีอะไรเลย ผ่านมาแล้วนะครับผม Black Friday จี้ tier หนึ่งจริงเหรอ โมปะ น่าจะโมนะครับผม เพราะว่าลุง ไม่ได้เล็งเห็นความสำคัญอะไรของจี้นี้เลยเนาะ เพราะว่านาลียังเก่งอยู่เสมอ เลเวลหนึ่งด้วยนะประเด็น สำหรับที่ลุงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมโปะมากๆแล้ว ขอให้ทุกคนมีความสุขการเล่นเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เราเรียกกันว่า LINE เกมเศรษฐีนะครับผม ไปละครับ ชูชู